ค่ะพี่กิ้งโดนอินฟูเขมรเอาไปแขวนแล้วมันบอกว่าพี่กิ้งไม่มีการศึกษาปริญญาตรีหนึ่งใบปริญญาโทอีกสามใบ ต้องให้เรียนเพิ่มอีกกี่ใบหรอถึงจะพอใจอ่ะ คุณพี่คะหนูฟ้องได้ไหมคะคุณทนาย
ต้องเรียนวิชาไสยศาสตร์ที่เขมรเพิ่มอีกฮะ
อ่า
เพราะพวกนั้นเขายังไม่ค่อยพัฒนาครับเขาต้องเรียนมีไสยศาสตร์เพิ่มบ้านเราไม่มีเปิดสาขานี้
<laughs> อ๋อ ค่ะไม่มีนะ
ใช่ครับ
แล้วจะไปเรียนที่ไหนแล้ววะทีนี้พี่กิตยังไงดีคะท่านเลขาคะ
เซ็นเบาได้เบา
อ่ะ
นะ เบาได้เบา
ฝากถึงเส้นเหรอคะพี่
มีแค่นี้แหละ อย่างอื่นก็ไม่อยากพูดอะไรเยอะ
แค่นี้เลยนะ
นะเบาได้เบา
อ๋อ อ๋อ
ลุมพินีราชดำเนินบอกมา
แล้วนี่ป่วยยังจะให้รักษาโรงพยาบาลเราอยู่ไหม
อ๋อทำไงดีคะ
ให้ค้ามาไหม
ถ้าเกิดว่ามีคนป่วยเขาอยากมาข้ามมาทำไงดีคะท่าน
โอ้ถ้าเกิดว่าเป็นพี่เซนมาเนี่ยนะ
อืม
ดูแลอย่างดี
ดูแลอย่างดีขาดโปรตีนไหมคะเสริมกรดอะมิโนกันหน่อยค่ะพวกอินฟูเขมรนะฝากด้วยนะเอาไปแขวนได้เพราะเราสวย
ผมไม่เห็น ไม่เห็นได้
เดี๋ยวเจอหมอปลาเดี๋ยวก่อนหมอปลาคุยธุระเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวจัดให้โดยตรงพวกอินฟูเขมร
ผมเห็น
ทุกคนคะพี่กิ้งโดนอินฟูเขมรเอาไปแขวนแล้วมันบอกว่าพี่
ปริญญาตรีปริญญาโทมันแค่การศึกษา แต่สมองหมามันก็ไม่ไหวนะคะ <laughs> อันนี้ปากเหรอ กูคิดว่ารุ่นกู
เรียกได้ว่ากลายเป็นประเด็นร้อนที่หลายคนให้ความสนใจอย่างมาก หลังจากสาวชาวกัมพูชาที่ฉีดฟิลเลอร์ ออกมาปะทะคารมเดือดกับกรุ้งกริ้งรังสิมา ผู้ประกาศข่าวชื่อดังจากอัมรินทร์ทีวี ดราม่านี้ลุกลามกลายเป็นการตอบโต้กันไปมาแบบไม่มียั้ง จนโลกโซเชียลร้อนระอุ หลายคนถึงกับคอมเมนต์เป็นเสียงเดียวกันว่า รังสิมาเธอมันตัวแม่ เธอมันเลิศ โดยเหตุผลที่ชาวเน็ตพูดแบบนั้น เพราะรังสิมาได้ออกมาฟาดกลับหนูดี อินฟลูเอนเซอร์ชาวกัมพูชา กลางรายการแบบแรงถึงใจ เธอเปิดประเด็นโดยตรงว่า นั่งพูดคนเดียวมันไม่ดังหรอกค่ะ จำเป็นต้องเอาคนดังอย่างน้องรังสิมามา featuring ด้วย พร้อมทั้งเหน็บแรงว่า หนูดีไม่ได้มีอะไรดีเลย นอกจากปากที่เอาไว้พูด เพราะดูจากสารูปและสารภาพแล้ว ไม่มีอะไรดีสักอย่าง ทั้งชีวิต ความคิดและมารยาท มีเพียงปากที่ไปเติมฟิลเลอร์มา ซึ่งถึงแม้จะมีเงินเติม แต่รสนิยมการเติมให้สวยงาม มันไม่เท่ากับคนไทย รังสิมายังจวกต่อว่า ล่าสุดปากที่ทรงดูคล้ายบ่อเกอะของเธอ ยังกล้าเอาดิฉันไปยืนข้างๆ แล้วพูดอวยพรอยากให้ดิฉันเป็นหมาอีก ก่อนจะเสริมแรงด้วยประโยคสุดแสบ การที่นอนพูดนะนะ กลัวมากเลยค่ะ กลัวว่าถ้ามีใครเดินผ่าน แล้วจะเผลอเอาขยะทิ้งลงไปในปาก พร้อมทั้งสวนกลับคำด่าที่หนูดีเคยพูดว่า ปากพี่กริ้งเหมือนรูทวาร โดยรังสิมาก็โต้กลับทันทีว่า ถามหน่อยได้ดูปากตัวเองบ้างหรือยัง ยังไม่หมดเพียงเท่านั้น เธอยังแซะขนตาของหนูดีที่ตามเทรนด์ว่า ขนตาเทรนด์ลูกวัว พร้อมแซะขั้นสุดว่า หนูดีไม่ใช่ลูกวัวธรรมดาหรอกค่ะ แต่เหมือนลูกวัวที่คลอดออกมาปุ๊บแล้วตายเลย งานนี้พิธีกรร่วมถึงกับเสริมมุกต่อว่า อาจจะคุยกับช่างไม่รู้เรื่องนะคะ ต่อแบบลูกวัว แต่ดันออกมาเหมือนลูกควายแทน รังสิมายังพูดถึงเรื่องการศึกษาแบบจัดเต็มว่า หนูดีรู้จักไหมคะคำว่าปริญญา เคยรู้ไหมว่าต้องร่ำเรียนอย่างไร แต่ก็เข้าใจแหละ เพราะประเทศที่ไม่ได้สนับสนุนการศึกษา คงทำได้แค่จำคำว่าปริญญามา แต่ไม่มีความสามารถและสติปัญญาที่จะไปเรียนรู้ด้วยตัวเอง จากนั้นยังตอบกลับด้วยถ้อยคำที่เจ็บจี๊ดว่า เราคงพูดคุยกับเขาไม่ค่อยเข้าใจหรอกค่ะ เพราะระดับภาษามันไม่เท่ากัน เขาใช้แต่คำหยาบคาย หน้าตาก็หยาบกราน สันดานก็หยาบช้า และยิ่งคุยกันคนละภาษายิ่งเข้าใจง่ายเลย เพราะราชสีห์เขาไม่เสียเวลาสนทนากับหมาหรอกค่ะ ล่าสุดหนูดีอินฟลูเอนเซอร์ชาวกัมพูชา ก็ไม่ยอมอยู่เฉย ออกมาโพสต์คลิปรัวๆ เหมือนหนูถูกน้ำร้อนลวก ดิ้นพล่านกันเลยทีเดียว แต่ละประโยคที่พูดก็ยังคงเต็มไปด้วยคำหยาบคายตามสไตล์
มึงนี่ดังเหรอเนี่ย มึงดูจมูกมึงสิ มึงดูสารรูปตัวเองด้วยซิลิโคนอยู่แหม โด่งจะขนาดนั้นซิลิโคนจะขนาดนั้นน่ะ ปากนี่ขอโทษด้วยนะคะ ไม่ใช่ฟิลเลอร์ ปากจริง ก็พวกกูไม่มีการศึกษาไง ไหนมึงมีการศึกษาทำไมปากมึงพูดออกมามี กันน่ะ มึงกับกูก็ไม่ได้ต่างอะไรกันหรอกนะ ขนตานี่ยาว ไม่ใช่ขายุง ขา มึงพ่อแม่มึงที่กูถอนมาแล้วไว้ติดไง ก็ติดขนตายาวๆเอาไว้พวกมึงถักเล่นไง ให้หมาถักเล่น แล้วปากซิลิโคนนะก็ฉีดเอาไว้ใหญ่ๆ เก็บให้หมามันถามว่าซิลิโคนหรือเปล่า แล้วขนตายาวก็เก็บให้พวกหมามันถามว่า ขนตาหรือเปล่า คนจริงอ่ะเขาไม่ถามหรอก มีแต่พวกสัตว์อย่างมึงแหละที่ถามได้ <laughs> ไอ้พวกมีการศึกษาพูดออกมามีแต่ ก็มึงบอกว่า ขอเป็นหมาที่ไทย ก็ไม่ขอเกิดเป็นคนที่บางประเทศนี่หว่า กูก็จุดธูปอวยพรให้มึง สมหวังไง ขอให้เป็นหมายี่สิบชาติสามสิบชาติที่ไทยอ่ะ แล้วไงอีกหรอหืม หน้ากูไม่มีอะไรดีหรอก เพราะคนมันจนไม่มีเงินอย่างมึงไง มึงก็ดูจมูกมึงด้วยสิ นี่จมูกสวยแล้วเนี่ย ซิลิโคนขึ้นจะชัดขนาดนั้นนะนี่สวยแล้วนี่ดังเหรอเนี่ย ประเทศมึงเนี่ยชอบเอาขี้ไปเล่นกูก็งงนะ ทำไมมึงไม่มีอะไรเล่นยังไง สองคำก็ขี้สามคำก็ขี้ ชอบมากเหรอ ที่ไอ้รถดูดซ่วมนั่นน่ะ ไปแบ่งกันกินหมดแล้วเหรอ อย่าลืมว่าเอาไปฝากแม่มึงด้วยนะ เข้าใจไหมฝากแม่มึงพ่อมึงด้วย เอาไปแดกพากันไปแดกเถอะ